งานบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชวันสุดท้าย Let's go. และตอนนี้นะครับผมข้างหลังเขาให้ลงทะเบียนเพื่ออะไร เพื่อจะมาลองทำ
มาจากไหนกันเนี่ย
มาจาก หนองญาติเนี่ยครับ
น้องญาติมาลงทะเบียนให้แม่แล้วก็
ครับผมครับผมอยากลองทำครับ
เอาเพิ่มให้นี่ค่ะอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวแม่เอาไปตองมา
ครับ ได้ครับนี่ทุกคนแม่จะเอาอุปกรณ์มาให้ทำอันนี้เขาให้แต่ว่าเราอยากทำเอง เดี๋ยวโชว์ฝีมือนิดนึง เดี๋ยวรอคุณแม่เตรียมของมาให้ skill ฝีมือมันน่าจะระดับขั้นเทพอะ นี่อุปกรณ์พร้อมเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เราจะต้องตัดอันนี้ประมาณคนละ20 แผ่น
คนละ20แผ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 5 6 7 8 9 20
อันนี้ก็คือสำหรับทำกรวยลูกสำหรับตรงนี้
เอาทำเป็นโครงก่อนใช่ไหมครับ
ทำกรวย ใช่ค่ะนี่เราจะต้องใส่ไม้ลูกชิ้นตรงนี้หรือไม้จิ้มฟันตรงนี้เผื่อจะได้สำหรับแย่ดอกไม้
ครับ
เราหมุนด้านนี้อ่ะลูกจะให้เล็กให้ใหญ่สำหรับทำอันเล็กเป็นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้วครึ่ง
อ๋อนี่เป็นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้มาเริ่มต้นการทำกิริเราจะทำแบบง่ายๆไม่ได้สอนอย่างนั้นนะคะเพราะนั้นมันจะยาก
อ๋อนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่ามันยากเกินไปนะครับ
มันยากเกินไปก็หลัหัดใหม่เราจะทำแบบง่ายๆ
เดี๋ยวคุณแม่ไปเอาตัวอย่างมาให้ดูนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบนี้นะครับคุณแม่ไปเอามาให้ดูครับ
เราจะทำแบบนี้แบบเบื้องต้นโบราณอีสานจะเป็นแบบนี้
ครับ โบราณอีสานจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะทำไว้สำหรับบูชาพระ
โอเค ครับ
วันพระวันศีลวันโกนวันพระ
ครับ
ท่องเที่ยวมาชมงาน
ครับ
มาฝึกทำแล้วก็ไปบูชาปู่ได้เลยโดยไม่ต้องซื้อ
ครับนี่มีคนมาทำเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะค่ะเมื่อวานมีทำแทบไม่ทันใครมาก็มาทำเอาแต่ถ้าเผื่อว่าไม่ทำเราก็จะมอบแบบนี้ให้ไปเลย
ครับและนี่ไม่ได้อยู่ในแผนที่จะมาเลยนะครับตอนแรกคิดว่าจะมาสักการะบูชาเฉยๆแต่ว่าเขามีกิจกรรมเป็นวันสุดท้ายของงานศรีสัตนคราชนะครับเริ่มน่าจะวันที่5ถึง13ครับวันนี้ก็วันที่13แล้วก็เป็นวันสุดท้าย ก็รู้สึกโอเคที่ได้มาทำอะไรแบบนี้นี่แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นี่โชว์ผลงานก่อนอันนี้เป็นไงยังสวย ได้ครับแม่
ได้เลยถ้าหนูจะเอาตัวนั้นไปด้วยก็ได้ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ครับ ผมจะบ้าแบตไม่หมดตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หมุนโชว์ไปทีนะฮะ และก็ ดูนี่นั่งแอคไปหนึ่งทีนะฮะยิ้มเชียว เนี่ยครับผมพาทุกคนมาดูของคนอื่นเขาอย่างสวยเนี่ยพญานาคหนึ่งเสียนหนึ่งเสียนไม่พอไปอีก3เสียน นี่อันนี้คือปรมาจารย์นะฮะ แล้วก็มาแอคก่อนที่จะไหว้นิดนึง แล้วก็ดีดนิ้วเปาะแปะโอเคเข้าไปกันดีกว่า